ขอเจริญพรญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพพระปลดอัคควัณโณ ก็จะขอปรารภ ที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้ ที่จะได้เป็นวัดที่สมบูรณ์ ในภายภาคหน้า เนื่องด้วยทางด้าน โยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนาสมบูรณ์ และครอบครัว ได้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ได้ยกที่ดิน สามสิบไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวา ตลอดจนถึงเสนาสนะวิหาร เรือนไทยสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด ถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เป็นสำนักปฏิบัติธรรม พุทธสถานศรีมหาโพธิ์สมบูรณ์ธรรม นี่เป็นเบื้องต้นที่ ริเริ่มในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกา ซึ่ง ทางด้านโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนา สมบูรณ์และครอบครัวนั้น ก็ได้มีการตั้งใจ ในการสร้าง เสนาสนะตามลำดับมา จนมาถึงปีหกหนึ่งนั้น เราได้มีการ ได้ เพาะปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งได้อาศัยจากพระธรรมทูตจากอินเดีย ได้นำเมล็ดมาเพาะ วันวิสาขบูชา แล้วเราก็ได้พันธุ์ จาก พุทธภูมินั้น ในการเพาะปลูก ถัดมาอีกปีหนึ่งเมื่อปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นมา ตลอดจนถึงปี พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนาสมบูรณ์และครอบครัว ก็ได้ตั้งใจอย่างยิ่งในการที่จะถวาย ที่ดิน สามสิบไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวา ตลอดจนถึงสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด ถวายแด่สงฆ์ให้ไว้ในพระพุทธศาสนา จากนั้นมา ก็ได้ทำการขอสร้างวัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีนี้นั่นเองเมื่อต้นปี ก็ได้ทำการขอตั้งชื่อวัด ว่าเป็นวัดสมบูรณ์ธรรม ส่วนในทางด้านกิจกรรมของสำนักสงฆ์สมบูรณ์ธรรมแห่งนี้ เป็นสิ่งที่ มีความตั้งใจ แล้วก็มีความปรารถนาที่จะ ทำเป็นรมณียสถานขึ้นมาแห่งนี้ ทางด้านสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็จะน้อมเอาพระธรรมอันเป็นคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการมาประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น ก็จะเอาในหลักที่พระองค์ทรงแสดง ก็คือสติปัฏฐานสี่ เป็นการมาตามดูกาย ตามดูเวทนาตามดูจิตตามดูธรรม เพื่อที่จะให้เห็นความเป็นจริงของกายใจนี้ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพื่อความเป็นไปที่จะ ไม่หลง กายว่าเป็นเราไม่หลงเอาเวทนาว่าเป็นเรา ไม่หลงเอาจิตว่าเป็นเรา ไม่หลงเอาสภาพธรรมต่างๆว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรา เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึง มีการจัดกิจกรรมและไม่มี เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ส่วนใหญ่ก็ตามที่โยมจะนะเห็นสมควรที่จะทำบุญส่วนบุญที่เราได้เปิดโอกาสให้ทำนั้น ก็เป็นเรื่องของกองทุนหนุนธรรมเกี่ยวกับค่าอาหารบ้าง ค่าน้ำค่าไฟบ้าง ค่าแม่ครัวบ้างต่างๆนี้ก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมก็ทำได้ตามกำลัง หรือแม้ไม่ทำเลยก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องเสีย นะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ปรารถนาว่าขอให้พุทธศาสนิกชนญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายได้เดินทางเข้ามาในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะเข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนา เข้าถึงแก่นของคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นไป ถึงที่สุด นะก็คือความพ้นทุกข์ดับทุกข์นั่นเองนะก็ขอเชิญชวนญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายเมื่อมีโอกาสก็มาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมลงทะเบียน ตามที่จะได้บอกกล่าวเป็นคอร์สคอร์สนะก็ขออนุโมทนาเจริญพร